จักขุบาลเป็นพระอรหันต์ ตอนที่ท่านบวชท่านยังไม่บวชเป็นฆราวาสเนี่ยท่านไม่เป็นตาบอดเนี่ยไม่เป็น แต่พอมาบวชปุ๊บกรรมมาสนองเลยพอท่านนั่งปฏิบัติกรรมฐานไปเนี่ย ท่านถืออย่างหนึ่ง เนสัชชิกะธุดงค์แปลว่านั่งเป็นวัตรหมายถึงว่าไม่นอนนะหัวหลังไม่นอนหลับเลยท่านจะเจริญกรรมฐานให้รู้ธรรมกับการนั่งจนท่านรู้ธรรมรู้ธรรมพร้อมกับตาบอดไปเลยหมอชีวกเนี่ยบอกให้เอายามาใส่ลูกตา ให้นอนหยอดไม่ยอมจนที่สุดตาท่านบอดเลย ลมไม่เลือดลมไม่ขึ้นสมอง ตาท่านบอด พระเจ้าสำแดงกรรม ว่าอดีตชาติเนี่ยพระจักขุบาลเนี่ยไปเป็นหมอยาตานะ รักษาตาคน มีหญิงม่ายผู้หนึ่งเป็นเศรษฐีนี มีลูกสาวสามีตาย เกิดตาฝ้าฟางลง ตาจะเสียแล้วจะบอดแล้วว่างั้นเถอะฝ่ายหญิงม่ายเนี่ยก็บอกว่า ถ้าหมอเนี่ยรักษาตาข้าพเจ้าหายเนี่ย ข้าพเจ้าจะยอมเป็นทาสคือจะยอมเป็นภรรยา ของ หมอตาปรากฏว่าพระจักขุบาลในอดีตชาติก็ปรุงยารักษาตาให้คือถ้ารักษาเนี่ยเขาจะรู้ว่าตาจะดีขึ้นหรือตาไม่ดีขึ้น ทีนี้ปรากฏว่านางเศรษฐีเนี่ยใส่ยาไปสองครั้งตาดีแล้ว ปรากฏว่ากลัวจะได้เป็นเมียหมอยาก็เลยบอกว่า ตาฉันยังไม่ดี บอกว่าอย่างนี้ ฝ่ายพระจักขุบาลในอดีตชาติรู้ ก็เลยปรุงยาพิษทำให้ตานางบอดไปเลย นางต้องการหนึ่งไม่ต้องการเป็นภรรยาโกหกให้หมอรักษาตา สอง โกหกหลอกลวง บอกว่าตาไม่ดีเนี่ย นางก็เลยถูกหมอยา เอาปรุงยาพิษยาตาบอดใส่ไปเลย แต่ฝ่ายพระจักขุบาลเนี่ยกรรมอันนั้นส่งภพส่งชาติจนมาถึงชาติที่บวชเห็นไหม ชาติสุดท้ายส่งผลมาก็เลยทำให้ตาบอด